สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่ยังไถนาบ่ทันแล้ว แต่เพิ่นว่าสิเหมามื้อนี้ ให้มันแล้วว่าซั่นว่า รถไถสองคัน ของซิมอนแน่คันหนึ่งเนาะ แล้วก็หลายคนซอยกัน สี่คนห้าคน ในหมู่บ้านบ่มีเนี่ย เขาเจ้าผู้ว่านกาก่อนเขาเจ้าดำหน้าแล้ว เริ่มดำหน้าแล้ว บ่ได้อึดน้ำช่วงนี้ อันนี้เบ้าเล่เพิ่นมาไถนาซอยสองมือนี่แหละ กับซีมอนเนี่ย ผักกระแยงหน่อยกำลังเกิดกำลังออก มาไถถมแล้ว เมื่อวานนี่ไถทางนี้แล้วแล้วยังเหลือแต่แถวนี้แล้วก็สิขึ้นไป ไถพังนั่นบัดนี้ไถฟังนั่นลงแล้วก็แล้วเนาะ มื้อก่อนนะไถทางพุ่นขึ้นแล้วแล้วเมื่อวานนี่ไถทางนี้แล้ว รถไถสองคันก็เลยไวแหน่จักหน่อย มื้อนี้คือสิแล้ว ไถจนฮอดเที่ยง กินข้าวเที่ยงแล้วก็พักผ่อนช่วง บ่ายค่ำๆแล้วก็ไถต่ออีก มื้อนี้พี่น้อง เห็นหดหวกวิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ อันที่เขียวๆน้อยๆนี่มีแต่ผักกระแยงน้อยเด้ นี่ แถวนี้ก็แล้วแล้วนี่แล้วก็สิขึ้นฝั่งนั่น ตอนเที่ยงคือสิแล้ว ฝั่งนั่นตอนเย็นก็แล้ว ไถหุดนา พออากาศเริ่มยาวแล้ว ช่วงนี้น้ำก็บ่ทันแห้งเนาะแต่ว่าฝนบ่ได้ตก ก็มีน้ำเบิดสุไห้
สบายดีพี่น้อง
ทางเทิงแล้วเบิดแล้วแม่นบ่ ยังเหลือแต่นี่
เหลือแต่ลงไปแล้วก่อน เลี้ยงแต่สามเย็นนี่หรอ
มื้อนี้แล้วแม่นบ่
แล้ว แรงกันแล้ว ตอนเช้าแล้ว
ตอนแลงกันแล้วเพราะว่าตอนเช้าน่ะแถวนี้ก็สิแล้วเนาะ แถวนี้บ่ค่อยมีไร่ใหญ่ดอกมีแต่ไร่น้อยๆยาวๆไร่ใหญ่ก็สิเป็นโซนทางนั้น แล้วก็โซนทางพุ่นแล้วก็โซนไร่ยาวทางพุ่น แม่นเบิดพี่น้องนาแถวบริเวณนี้นะแม่นเบิด แต่ว่าแบ่งกันเฮ็ดเนาะ แถวนี้ยายรุ่นเพิ่นเฮ็ด นี่ขึ้นฮอดนี่
ห่อแห้งบ่ ห่อแห้งบ่
พรไส้บ่ได้มาบ่
บ่
บ่อยากได้เงินติ ก็บ่ได้ให้เขามาไถฟรีดอกพี่น้องก็จ้างเขาเจ้า มาไถอ่าสองมื้อแล้ว สามมื้อแล้วซีมอนพรไซ ซีมอนนะฮะก็มาเมื่อวานเนี่ย พ่อใหญ่สร้างก็ไถหุดแล้วเรียบร้อยลุงเลินก็ไถแล้วแล้ว เขาเจ้าพวนว่านกาก่อนเขาก็เจ้าต้องฟ้าวไถ ปีนี้ปลาคือสิหลายคักเพราะน้ำมันบ่แห้ง ลูกปลาหลายอยู่เด้ ลูกปลาเข็งลูกปลาคอ ปลาธรรมชาติ หลายคนไถ ไถผู้ละไร่สองไร่ น้ำมันหลายมันก็ไถยากเด้ ไถหุด มันบ่คืออั่น ไร่น้ำแห้ง แถวนี้เพิ่นสิเหมาให้มันแล้วรอบเช้าเนาะ พอดีแหละประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยง แล้ว ตอนแลงก็สิขึ้นไปไถฝั่งนั้นก็แล้ว เปลี่ยนกันไถ เนาะ ไถผู้ละไฮ่สองไฮ่ แต่ก็บ่ค่อยแดดดอกพี่น้องเพราะว่าเมฆมันหลายเมฆมันหนาน่ะ สอนฮวกก็น้ำมันหลาย สอนก็บ่ได้ ได้บ่หลาย ส่วนใหญ่ก็มีแต่ฮวกเขียด ฮวกกบก็บ่ค่อยหลาย ถ้าสิสอนฮวกต้องสอนที่เขาไถหุดแล้ว มันสิเป็นคลองตรงกลาง สอนไปตามคลองมันน่ะหรือว่าช่วงที่มัน น้ำขอน ปาดโทมักว่าโพดโพมักว่าดก ดกสู่ต้นปีนี้ ลูกว่าท่านผู้ชม ดกโพดดกโพ อืม ดกดก เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ อันนี้มักหว่าเด้พี่น้องบ่แม่นมักหวดเด้ พูนป๊าดดำ ต้นบ่เคยเป็นก็เป็นต้นบ่เคยดกก็ดก ปีนี้นะ โพดโพมักหว่าอยู่ไสก็เป็นต้นนี้บ่เคยเป็นจักเทื่อเด้พี่น้องอยู่ในหางหน้านี่ต้นนี้หน่อยนึง เอาทำขึ้นไปอย่างเดียวนี่ ฮะ บ่
สบายดี
ขึ้นไปกินมักหว่า กินหลายเด้อเจ็บท้องเบิ่งแน่ถึงหัวน่ะ สุกคักสุกแท้สุกว่า มักหวาใหญ่หวานอยู่ต้นนี้ทำ
หวาน
มันอยากฝาดมันหวานมึงแน่พี่น้องแถวนี้ก็บ่ได้อึดมักหว่า นี่ อยู่แถวต่ำนี่ก็บ่อึดก็ยังขึ้นไปกิน เขาต้องจ้ำพริกเกลือ ต้นนี้อยากออกฝาด อยากออกฝาดหลายกว่าหวาน อืมสะอ่อน ด้านมันกำลังสุกหลายเนาะ มันสุกแล้วมันก็หล่น อืมเถียงพี่น้องเนี่ย อืม อยู่ในหางขางหน้าเนี่ย ต้นนี่บ่เคยเป็นยักเทื่อเด้ หางก็สิเป็นปีนี้ เบิ่งแน่ ลูกว่า แต่ว่าลูกอันแดงๆนี่มันสิออกฝาดๆเนาะ ถ้าลูกดำๆนี่อยากออกหวาน ถ้าหวานอีหลีต้องลูกที่มันอยากเหี่ยวๆเนี่ย เนี่ย มันจะหวานพอมันสุกจัด หวานอมผาด ลงมาขึ้นไปอย่างเดียวนี่ อย่าบอกนะขึ้นไปเลยลงบ่ได้ <laughs> แขนลงมาเลย แขนลงมางานเนี่ย คันใส่เสื้อขาวนะแดงเบิด แท้กับต้นบ่ได้ใหญ่เด้ เป็นสู้ต้นปีนี้ <laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้
หาไม่ฮักก่อน กระดูกแอวหักเลย
ปะเมื่อปะ
สบายดี
ไป แต่ละมื้อตื่นเช้ามากะน้องเมยกับน้องทำมาเฝ้ากาฝั่งนี้ งัวลงกินกาเลยงัวกับงัวเจ้าของ กากำลังยาว ให้หน้าฟังนี่น้ำเริ่มอยากขอดแล้ว สิได้มาสอนหวก กล้าฝั่งนี้ อุ้ยอุ้ยได้ขึ้นมาสุมือเถียงฝั่งนี้ไม่กินข้าวเที่ยงพี่ แต่มื้อนี้นะทีมงานไถนาไถฝั่งนั้นบ่ฮู้ว่าสิขึ้นไปกินข้าวฝั่งนั้นบ่หรือว่าสิขึ้นมากินฝั่งนี้นี่สิเฮ็ดอ่าหม่องนั่งใหม่เนาะว่าสิไปซื้อไม้มาให้ลุงเลินเฮ็ดให้อยู่ เพิ่นเอาเสาปูนมาวางไว้เฮ็ดหม่องนั่งหม่องนอนเย็น แล้วก็เอาเปลมาผูก อันนี้ต้นมะข้อห่มตลอด แต่บ่เป็นหมากอิหยังยายรุ่นขึ้นมาเลี้ยงงัวบ่
ถอกขี้ฝุ่นน้อยงัวผูกไว้ที่ไล่ขึ้นเลาะขึ้นเมื่อแหละ
แม่น้องเมยก็ลงมาปั้นเตายังบ่ทันแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ ยังบ่ทันลงเบิดอยู่
มันดอกเลย
เมื่อวานนี่เพิ่นนั่น
มันจะคิดว่าอีก
นี่ ขั้นตอนการปั้นเตาเผาถ่าน เอาไม้กองกองขึ้น
ดิ
แล้วก็เอาดินเหนียว เฮ็ดเหนียวเหนียวแล้วๆ แล้วก็โปะโปะโปะ โปะหนาหนาแน่ แล้วก็สิสุมไฟใส่ นี่หม่องสุมไฟ มันจะมีรูขึ้นไป ปั้นหม่องเก่า มัน อ่า
มันได้ล่องเก่ามันเลย
มันทะลุ มันถล่ม
ใช่ล่องเก่า
สิลงให้เบิดฟืนนี่ล่ะ วิลงบ่แม่นเป็นสิบเตาหั่นบ่
บอกว่ามันสองสี่เต่ากับเบิดเลย เห็นว่าน้อยๆนี่ก็เบิดหลายได้
ได้เทื่อละสี่กระสอบห้ากระสอบ
ตัวละหกจ้า
หกกระสอบ
ปันใหม่สี่กระสอบ
ฟืนบ่ได้น้อยๆ
มันเป็นคุ้มกันเลิกได้นี่
ปั้นหม่องเก่า
ปันหมองเก่า
ปั้นเตาเผาถ่าน
ดินเนี้ยโอบโอบไว้ พวกไทยหน้าสิขึ้นกินเขาผู้บ่
สงสัยเขาสิขึ้นกินพุ่นแล้วเพราะมันอยู่ใกล้ฝั่งนั้น
บ่ได้เฮ็ดกินให้เขากันนั่น
ข้อยเอาเห็ดเพาะว่าลงมาแกงอยู่พี่
เดี๋ยวแล้วเขาเขาลงมา
งัวเจ้าของก็หลายหลายอยู่ มันเคยอยู่ฝั่งนี่
ดึงไปผูกไหมฮะผูกผูกที่ก็กระดาษงาผูกไป
เขาเจ้าให้เลี้ยงอะเด้พี่น้องเพราะมันมีคนดำนาแล้ว
ผูกใส่ห่มน้อยๆเดี๋ยวผมก็กระโดนนะกระเทิงห่มนะ
เริ่มแล้ว เริ่มได้เลี้ยงแล้ว
ก็กระโดนน้อยนะ
ดีแต่บ่ได้อึดหม้องผูกงัว บรรยากาศดีดีพี่น้องอยู่เถียงไร่เถียงนา ลมเย็นๆ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี บ่ได้แต่เฝ้ากาอย่างเดียวเด้ เลี้ยงงัวพร้อม เพราะว่าเขาเจ้าดำนาแล้ว เขาเจ้าให้เลี้ยง